สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เรามาเรียนรู้คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก บทที่ หก รูปสามเหลี่ยม การเรียนรู้ของเราในครั้งนี้ เราจะเรียนรู้ความสูงของรูปสามเหลี่ยม ซึ่งตลอดการเรียนรู้ของนักเรียนในครั้งนี้ นักเรียนจะสามารถระบุส่วนสูงและหาความสูงได้นะคะ เราพร้อมเพื่อการเรียนรู้ในครั้งนี้ เราไปเริ่มเรียนรู้ด้วยกันเลยนะคะนักเรียนคะ คุณครูกำหนดภาพรูปสามเหลี่ยมที่แสดงให้นี้ นักเรียนสามารถระบุฐาน ระบุมุมที่ฐาน มุมยอด ด้านประกอบมุมยอด ของรูปสามเหลี่ยม อาร์ ยู ดี ได้อย่างไรคะ นักเรียนมาตอบคำถามนี้ไปพร้อมๆกับแก้วตานะคะ
รูปสามเหลี่ยม อาร์ ยู ดี เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ซึ่งมีด้านยาวเท่ากันสองด้าน ให้ถือเป็นข้อตกลงว่าด้านที่ไม่ใช่ด้านคู่ที่ยาวเท่ากัน เป็นฐานคือ ส่วนของเส้นตรง อาร์ ยู ค่ะ มุมที่ฐานคือ มุมที่มีจุด R เป็นจุดยอดมุม มุม บี อาร์ ยู และมุมที่มีจุด U เป็นจุดยอดมุม คือมุม อาร์ ยู ดี ค่ะ มุมยอดคือมุมที่มีจุด D เป็นจุดยอดมุม คือมุม อาร์ ดี ยู ค่ะ ด้านประกอบมุมยอดคือ ส่วนของเส้นตรง บี อาร์ และส่วนของเส้นตรง ดี ยู ค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ภาพที่แสดงนี้แสดงสัญลักษณ์การเท่ากันของด้านสองด้าน คือเป็นรอยขีดระหว่างด้านส่วนของเส้นตรง อาร์ ดี และรอยขีดอีกด้านหนึ่งคือส่วนของเส้นตรง ยู ดี หนึ่งรอยขีดเหมือนกัน แสดงว่าด้านสองด้านมีขนาดความยาวเท่ากันนั่นเอง รูปสามเหลี่ยมใดก็ตามที่มีด้านยาวเท่ากันสองด้าน เราเรียกรูปสามเหลี่ยมนั้นว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ นักเรียนใช้ความรู้ในเรื่องของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่นักเรียนทราบข้อตกลงกันอยู่แล้วนะคะว่าด้านที่ยาวไม่เท่ากับคู่ของด้านที่ยาวเท่ากันนั้นจะเป็นฐานนั่นเองนะคะ เราไปเรียนรู้ด้วยรูปสามเหลี่ยมรูปอื่นต่อกันเลยนะคะ รูปสามเหลี่ยม ซี ที เอฟ เขียนแทนด้วยรูปสัญลักษณ์สามเหลี่ยม ตามด้วยตัวอักษร ซี ที เอฟ นักเรียนช่วยระบุฐาน มุมที่ฐาน มุมยอด และด้านประกอบมุมยอดของรูปสามเหลี่ยม ซี ที เอฟ นะคะ ระบุไปพร้อมๆกับออมสินนะคะ
ได้ค่ะ รูปสามเหลี่ยม ซี ที เอฟ เป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีฐานคือ ส่วนของเส้นตรง เอฟ ที แสดงว่ามีมุมที่ฐานคือ มุม ซี เอฟ ที และมุม ซี ที เอฟ ค่ะ มุมยอดคือมุมที่อยู่ตรงข้ามกับฐาน มุม ที ซี เอฟ ค่ะ ด้านประกอบมุมยอดคือส่วนของเส้นตรง ซี ที และส่วนของเส้นตรง ซี เอฟ ค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ออมสิน นักเรียนคะ รูปสามเหลี่ยม ซี ที เอฟ ระบุส่วนที่เป็นฐานคือด้านหนึ่งด้าน นั่นคือด้านที่แสดงด้วยส่วนของเส้นตรง เอส ที ให้นักเรียนเรียบร้อย นักเรียนสามารถบอกมุมที่ฐานมุมยอดและด้านประกอบมุมยอดได้อย่างแน่นอน คุณครูเชื่อมั่นเช่นนั้นเลยนะคะ ครูชวนนักเรียนมาดูรูปสามเหลี่ยมที่ชื่อว่ารูปสามเหลี่ยม อาร์ โอ เอ็ม นะคะ รูปสามเหลี่ยม อาร์ โอ เอ็ม นี้เป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีฐานคือส่วนของเส้นตรง อาร์ โอ มุมยอดคือมุมที่มีจุด M เป็นจุดยอดมุม นั่นคือมุม อาร์ เอ็ม โอ เป็นจุดยอดมุมนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีส่วนของเส้นตรงที่แสดงแทนด้วยส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น ลากจากจุดที่แสดงจุดยอดมุมของมุมยอด นั่นคือจุด M มาตั้งฉากกับส่วนที่แสดงฐานของรูปสามเหลี่ยมนี้คือส่วนของเส้นตรง อาร์ โอ เราเรียกส่วนนี้ว่าส่วนสูงนะคะ นักเรียนคะ เรามาดูนะคะว่าส่วนสูงมีความยาวเท่าใด คุณครูแสดงการวัดส่วนสูงให้นักเรียนดูไปพร้อมๆนะคะ คุณครูวัดส่วนสูงคือส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น ได้ความยาว หก เซนติเมตร แสดงว่ามีความสูง หก เซนติเมตร นั่นเอง นักเรียนคะ ส่วนของเส้นตรงที่ลากจากจุดยอดของมุมยอด มาตั้งฉากกับฐานหรือแนวของฐาน เราเรียกว่าส่วนสูง หาความยาวของส่วนสูง เราเรียกว่าความสูงนะคะ นักเรียนช่วยบอกชื่อของรูปสามเหลี่ยมที่ปรากฏอยู่นี้ว่าชื่อรูปสามเหลี่ยมอะไรคะ แก้วตาคะ
รูปสามเหลี่ยม วาย เอ็กซ์ แซด ค่ะ
นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่ารูปสามเหลี่ยม วาย เอ็กซ์ แซด มีส่วนที่แสดงว่าเป็นฐานคือส่วนของเส้นตรง วาย เอ็กซ์ ต่อแนวของฐานออกไป เห็นไหมคะ และมีส่วนที่แสดงส่วนสูง คือส่วนที่เป็น แซด ดับเบิลยู เรามาวัดความยาวของส่วนสูงไปด้วยกันนะคะ นักเรียนดูนะคะ คุณครูแสดงการวัดความยาวของส่วนสูง วัดความยาวได้ หกจุดห้า เซนติเมตร ส่วนสูงคือส่วนของเส้นตรง แซด ดับเบิลยู มีความสูง หกจุดห้า เซนติเมตร ไม่ลืมนะคะว่าส่วนของเส้นตรงที่ลากจากจุดยอดของมุมยอด มาตั้งฉากกับฐานหรือแนวของฐานในภาพนี้แสดงว่ามาตั้งฉากกับแนวของฐาน เช่นนั้นเราเรียกว่าส่วนสูง หาความยาวของส่วนสูง เราเรียกว่าความสูงนะคะ นักเรียนคะ รูปสามเหลี่ยมนี้อาจเรียกชื่อและเขียนแทนได้อย่างไรคะ นักเรียนมาเรียนรู้และตอบคำถามต่อไปนี้ พร้อมๆกับใบบัวกันนะคะ
ได้ค่ะ รูปสามเหลี่ยม อาร์ ที เอส เขียนแทนด้วยรูปสัญลักษณ์สามเหลี่ยมตามด้วยตัวอักษร อาร์ ที เอส ค่ะ
ระบุฐานและส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมได้อย่างไรคะ
รูปสามเหลี่ยมที่มีฐานคือ ส่วนของเส้นตรง ที เอส มุมยอด คือมุมที่มีจุด R เป็นจุดยอดมุม มุม ที อาร์ เอส ค่ะ และมีส่วนสูงคือ ส่วนของเส้นตรง อาร์ เค ค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ นักเรียนไม่ลืมนะคะว่าส่วนสูงคือส่วนของเส้นตรงที่ลากจากจุดยอดของมุมยอด มาตั้งฉากกับฐานหรือแนวของฐานนะคะ เราจะเรียกว่าส่วนสูง ความยาวของส่วนสูงเราเรียกว่าความสูงนะคะ นักเรียนคะ รูปสามเหลี่ยมที่แสดงอยู่นี้อาจเรียกชื่อและเขียนแทนได้อย่างไรคะ ต้นกล้าคะ
รูปสามเหลี่ยม เอฟ เค คิว เขียนแทนด้วยรูปสัญลักษณ์สามเหลี่ยมตามด้วยตัวอักษร เอฟ เค คิว ครับ
ระบุฐานและส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมได้อย่างไรคะ
รูปสามเหลี่ยมมีฐานคือส่วนของเส้นตรง เอฟ เค ครับ มุมยอดคือมุม เอฟ คิว เค และมีส่วนสูงคือส่วนของเส้นตรง คิว อาร์ ครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ นักเรียนตอบคำถามได้เช่นเดียวกับต้นกล้านะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ นักเรียนคะ ภาพของรูปสามเหลี่ยมที่คุณครูแสดงนี้อาจเรียกชื่อและเขียนแทนได้อย่างไรคะ นักเรียนมาตอบคำถามนี้พร้อมๆกับแก้วตานะคะ
ได้ค่ะ รูปสามเหลี่ยม โอ เอ็น เอ็ม เขียนแทนด้วยรูปสัญลักษณ์สามเหลี่ยมตามด้วยตัวอักษร โอ เอ็น เอ็ม ค่ะ
ระบุฐานและส่วนสูงได้อย่างไรคะ
การระบุฐานถ้าส่วนของเส้นตรง โอ เอ็น เป็นฐาน มุม โอ เอ็ม เอ็น เป็นมุมยอด และส่วนสูงคือส่วนของเส้นตรง เอ็ม พี ค่ะ ถ้าส่วนของเส้นตรง เอ็ม โอ เป็นฐาน จะมีจุด เอ็น เป็นจุดยอดมุมของมุมยอดคือมุม โอ N M และส่วนสูงคือส่วนของเส้นตรง N A ค่ะ ถ้าส่วนของเส้นตรง M N เป็นฐาน จะมีจุด O เป็นจุดยอดมุมของมุมยอดคือมุม M O N และมีส่วนสูงคือส่วนของเส้นตรง โอ อาร์ ค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจนนะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ นักเรียนคะ ภาพของรูปสามเหลี่ยมที่คุณครูแสดงนี้ รูปสามเหลี่ยมนี้อาจเรียกชื่อและเขียนแทนได้อย่างไร ตอบคำถามต่อไปนี้ พร้อมกับใบบัวนะคะ
รูปสามเหลี่ยม วาย เอ็ม บี เขียนแทนด้วย รูปสัญลักษณ์สามเหลี่ยมตามด้วยตัวอักษร วาย เอ็ม บี ค่ะ
ระบุฐานและส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมได้อย่างไรคะ
การระบุฐาน ถ้าส่วนของเส้นตรง วาย บี เป็นฐาน จะมีจุด M เป็นจุดยอดมุมของมุมยอดคือมุม วาย เอ็ม บี และมีส่วนของเส้นตรง เอ็ม ดี เป็นส่วนสูงค่ะ ถ้าส่วนของเส้นตรง เอ็ม บี เป็นฐาน จะมีจุด Y เป็นจุดยอดมุมของมุมยอดคือมุม เอ็ม วาย บี และมีส่วนของเส้นตรง วาย พี เป็นส่วนสูงค่ะ ถ้าส่วนของเส้นตรง วาย เอ็ม เป็นฐานจะมีจุด B เป็นจุดยอดมุมของมุมยอดคือมุม วาย บี เอ็ม และส่วนของเส้นตรง เอ็กซ์ บี เป็นส่วนสูงค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะนักเรียน เชื่อว่านักเรียนก็สามารถที่จะตอบคำถามได้เช่นเดียวกันนะคะ นักเรียนคะ รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เขียนแทนด้วยรูปสัญลักษณ์สามเหลี่ยมตามด้วยตัวอักษร เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใดคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะมีมุมฉากหนึ่งมุม คือมุมใดคะ มุม C เป็นจุดยอดมุมนะคะ นั่นคือมุม เอ ซี บี เป็นมุมฉาก ระบุด้านตรงข้ามมุมฉากและด้านประกอบมุมฉากได้อย่างไรคะ ได้อย่างไรคะต้นกล้าคะ
ส่วนของเส้นตรง เอ บี เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากครับ ส่วนของเส้นตรง ซี บี และส่วนของเส้นตรง ซี เอ เป็นด้านประกอบมุมฉากครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ นักเรียนคะ รูปสามเหลี่ยม A C B ซึ่งมีมุม C เป็นจุดยอดมุม ที่เป็นมุมฉากคือมุม เอ ซี บี นักเรียนระบุฐานและส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมได้อย่างไรคะ คุณคะ
ถ้าส่วนของเส้นตรง เอ ซี เป็นฐานจะมีจุด B เป็นจุดยอดมุมของมุมยอดคือมุม เอ บี ซี และส่วนของเส้นตรง ซี บี เป็นส่วนสูงครับ ถ้าส่วนของเส้นตรง ซี บี เป็นฐานจะมีจุด A เป็นจุดยอดมุมของมุมยอดคือมุม ซี เอ บี และส่วนของเส้นตรง ซี เอ เป็นส่วนสูงครับ ถ้าส่วนของเส้นตรง เอ บี เป็นฐานจะมีจุด C เป็นจุดยอดมุมของมุมยอด คือมุม เอ ซี บี และส่วนของเส้นตรง ซี ดี เป็นส่วนสูงครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะนักเรียนทุกคนเชื่อว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจที่จะระบุส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมได้อย่างแน่นอนนะคะ เรามาปฏิบัติกิจกรรมตามหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ นักเรียนหาความสูงของรูปสามเหลี่ยมในแต่ละข้อต่อไปนี้นะคะ นักเรียนกดหยุดพักเพื่อทำกิจกรรมนี้ก่อน นักเรียนได้คำตอบเรียบร้อยมากดเล่นต่อเพื่อเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะเชื่อว่านักเรียนทุกคนได้คำตอบเรียบร้อย เรามาเรียนรู้และตรวจสอบความถูกต้องไปพร้อมกันนะคะ ข้อแรกแก้วตาคะ
ข้อหนึ่งรูปสามเหลี่ยม เอ็ม จี บี มีส่วนของเส้นตรง เอ็ม เค เป็นส่วนสูง วัดความยาวของส่วนสูงได้ สามจุดหนึ่ง เซนติเมตร ความสูงเท่ากับ สามจุดหนึ่ง เซนติเมตรค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ นักเรียนตรวจสอบไปพร้อมด้วยนะคะ ข้อสองค่ะ นักเรียนสามารถตอบคำถามนี้ไปพร้อมๆกับแก้วตานะคะ
ข้อสองค่ะ รูปสามเหลี่ยม รอเรือ ปอปลามอม้า มีส่วนของเส้นตรง มอม้าสอเสือ เป็นส่วนสูง วัดความยาวของส่วนสูงได้ สามจุดหก เซนติเมตร ความสูงเท่ากับ สามจุดหก เซนติเมตรค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ เรามาตรวจสอบเรียนรู้ไปพร้อมๆกับต้นกล้านะคะ
ข้อสามครับ รูปสามเหลี่ยม ยู ดี เอ็น มีส่วนของเส้นตรง ยู ดี เป็นส่วนสูง วัดความยาวของส่วนสูงได้ สองจุดแปด เซนติเมตร ความสูงเท่ากับ สองจุดแปด เซนติเมตรครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ อีกหนึ่งข้อเรามาตรวจสอบไปพร้อมๆกับออมสินนะคะ
ข้อสี่ค่ะ รูปสามเหลี่ยม คอควายวอแหวน งองู มีส่วนของเส้นตรง คอควายกอไก่ เป็นส่วนสูง วัดความยาวของส่วนสูงได้ สอง เซนติเมตร ความสูงเท่ากับ สอง เซนติเมตรค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เชื่อมั่นว่านักเรียนทุกคนสามารถหาความสูงได้ทุกข้อได้อย่างถูกต้องแน่นอนนะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ นักเรียนคะ คุณครูมีภาพแสดงรูปสามเหลี่ยม แสดงความยาวแต่ละด้าน มาให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ ฐานส่วนสูง ความสูง ซึ่งการตอบคำถามในแต่ละข้อนักเรียนกดหยุดพัก ตอบคำถามเรียบร้อยมากดเล่นต่อเพื่อตรวจสอบเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ได้คำตอบเรียบร้อย นักเรียนมาตรวจสอบความถูกต้องไปพร้อมๆกับใบบัวนะคะ
ได้ค่ะ ข้อที่หนึ่งรูปสามเหลี่ยม A B C ฐานคือ ส่วนของเส้นตรง เอ บี ส่วนสูงคือส่วนของเส้นตรง ซี ดี ความสูง สี่ เซนติเมตรค่ะ
นักเรียนตรวจสอบนะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อสอง รูปสามเหลี่ยม A C B ฐานคือส่วนใด ส่วนสูงคือส่วนใด ความสูงเป็นเท่าไหร่ นักเรียนตอบคำถามให้เรียบร้อยนะคะ กดหยุดพัก เรียบร้อย กดเล่นต่อ เพื่อตรวจสอบเรียนรู้ด้วยกันค่ะ ได้คำตอบเรียบร้อย นักเรียนมาตรวจสอบความถูกต้องไปพร้อมๆกับคุณนะคะ
ครับ รูปสามเหลี่ยมในข้อสองคือรูปสามเหลี่ยม เอ ซี บี ฐานคือส่วนของเส้นตรง เอ บี ครับ ส่วนสูงคือส่วนของเส้นตรง ซี ดี ความสูง สี่ เซนติเมตรครับ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะขุน เป็นคำตอบที่ถูกต้อง นักเรียนตรวจสอบตามนี้นะคะ ข้อสามค่ะ นักเรียนหานะคะว่า รูปสามเหลี่ยมกอไก่ออ่างลอลิง ฐานส่วนสูงความสูง เป็นเท่าใด กดหยุดพัก เพื่อตอบคำถามแล้วมากดเล่นต่อเมื่อนักเรียนตอบคำถามเรียบร้อยนะคะ นักเรียนได้คำตอบในข้อนี้เรียบร้อย นักเรียนมาเรียนรู้และตรวจสอบความถูกต้องไปพร้อมๆกับแก้วตานะคะ แก้วตาคะ หนูตอบอย่างไรบ้างคะ
ข้อสามรูปสามเหลี่ยมกอไก่ออ่างลอลิง ถ้าฐานคือส่วนของเส้นตรงลอลิงออ่าง ส่วนสูงจะหมายถึงส่วนของเส้นตรงกอไก่ออ่างค่ะ ความสูง แปด เมตรค่ะ แต่ถ้าฐานเราหมายถึงส่วนของเส้นตรงกอไก่ออ่าง ส่วนสูงคือส่วนของเส้นตรงลอลิงออ่าง ความสูงคือ หก เมตรค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ นักเรียนสามารถระบุส่วนที่เป็นฐาน หาส่วนสูง และหาความสูงได้อย่างถูกต้องนะคะ การเรียนรู้ของนักเรียนเพื่อให้นักเรียนมั่นใจว่าตัวเองมีความรู้ความเข้าใจอย่างไรบ้าง นักเรียนทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะ คุณครูมอบหมายแบบฝึกหัดเพิ่มเติมไว้ให้ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเรียบร้อย นักเรียนสามารถตรวจสอบความถูกต้องของแบบฝึกหัดที่นักเรียนทำได้จากเพจนี้นะคะ นักเรียนคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในครั้งนี้คืออะไรคะ นักเรียนบอกคุณครูได้ไหมคะ นักเรียนบอกได้แน่นอนนะคะว่าการเรียนรู้ของเราในครั้งนี้ เราเรียนรู้ส่วนของเส้นตรงที่ลากจากจุดยอดมุมของมุมยอดมาตั้งฉากกับฐานหรือแนวของฐาน เราเรียกว่าส่วนสูง เราหาความยาวของส่วนสูง เราเรียกว่าความสูง ไม่ลืมนะคะ ทุกๆครั้งของการเรียนรู้ อย่าลืมทบทวนและทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะ การเรียนรู้ของเราในครั้งนี้ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ